ปูลงตงกับหอย อีสานบ้านดุงกับยาย สิพาเลือกหอยออกจาก ตายามตงมา มีแต่หอยกับปูปนกัน ยายก็เลยสิเลือกออกจากกัน เอาหอยไว้พอหอย เอาปูไว้พอปู ตรงที่ยายใส่ไว้หั่นล่ะ เลือกหอยออกจากปู ให้เลือก โอ้ หนีบมือคนซะน้อ พี่น้อง ยายสิไปดองตำบักหุ่ง เมื่อคืนนี่ฝนตกหนัก ปูลงตงกับหอย หอยก็ได้ส่ำนี่ล่ะ เลือกปูออกจากหอย เลือกหอยออกจากปู แล้วยายก็สิไปเก็บเห็ดเผิ้งทาม มื้อวานนี่ยายก็ไปค่ำๆ มันค่ำโพด บ่ได้เลย เห็นแหน่บ่เห็นแหน่ บ่ได้หลายปานใด ยายก็เลยสิไปมื้อนี้อีก ตอนบ่ายๆ โอ้ มันน้ำท่วมป่าเห็ดแล้วบ่น้อ ผ่านไฮ่นานี่ไปค่อยสิเป็นป่าเห็ด ลุยน้ำข้ามไป น้ำท่วมป่าเห็ดแล้วพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี่ ตกเกือบเบิดคืน โอ้ มามื้อวานนี่บ่ทันได้ท่วม มามื้อนี้ท่วมเบิดแหละ เห็ดเฒ่าแล้วพี่น้องอยู่ในนั้น บ่เอาดอก ให้เป็นเชื้อซะ โอ้ย โอ้ย ตกใจเบิด ไม้อันหักพี่น้อง โอ้ย ตาย โอ้ ดอกงามอยู่ตัวนี้ อุ้ย ดอกนี้เฒ่าแล้ว เอา ดอกที่สอง ดอกที่สามอยู่ทางในพี่ โอ้ ดอกนี้เฒ่าอยู่ทางในพี่น้อง พุ้นน่ะ บ่เอาทั้งดอกมันเฒ่า เฒ่าแล้วเอาเฮ็ดเชื้อ ดอกเห็ดขาต่ำๆ ดอกน้อยๆ ปาดขาเบิดแล้ว ดอกเห็ดเป็นขาต่ำๆ โน่นนี่ก็ได้เห็ดส่ำนี่ล่ะ ไปอีกโน่นหนึ่งบาดนี่ น้ำท่วมคักท่วมแน่ ท่วมป่าเห็ดเผิ้งทาม มีแต่หม่องโน่นๆ นี่ล่ะสิได้ ได้มาโน่นหนึ่งแล้วก็ได้บ่หลายดอกปานใด ย่างเข้ามานี่ก็มาเห็นสองดอกพี่น้อง ดอกมันใหญ่ๆ อยู่ข้างในพุ้นพี่น้อง เอาบ่ได้ดอก เห็ดขา มีแต่ขาต่ำๆ เฒ่า บ่เอามันดอก โอ้ย ย่างมาบ่เห็น ดีจังล้ม จักว่าเป็นแนวใดคือขาต่ำ บางอันบ่มีฮอดขา แทบสิบ่มีขาเลย เห็ดแหม มื้อนี้ยายมาเก็บเห็ดเผิ้งทามหรือว่าเห็ดตับเต่า ก็คือสิได้เท่านี้ล่ะพี่น้อง เบิดหม่องเก็บแล้ว มันเคยออกก็มีส่ำนั่น เห็ดออกรอบใหม่ มื้อนี้ยายมามื้อเป็นมื้อที่สอง ฝนเซาโลด มันแดดมันฮ้อนแล้วเห็ดเราออกอีกเทื่อหนึ่งรอบสอง น้ำท่วมเข้า ท่วมเข้านาปัง เข้ามื้อสองของยายนี่ล่ะ ปาด ปูอยู่ในตงพี่น้อง ปูกับงูกับหอย อยู่ในตง ถ้ามายามเบิ่งมื้ออื่นว่าสิได้หลายบ่ น้ำท่วมคูยูคา ท่วมเห็ดยูคายาย ย่างมานำคูเดี๋ยวมาพ้อเห็ดยูคาดอกหนึ่ง แม่ยายก็เอาทางสันปาด เห็ดก็จะมันบ่เบิ่งค่ะ ยังหลงเหลืออยู่เนาะ ใส่นำเห็ดเผิ้งทามนี่ล่ะ เก็บเห็ดเผิ้งทามแล้วก็มาเลาะเบิ่งเห็ดยูคาแล้วได้สามสี่ดอกแล้ว เห็ดยูคานี่ก็ออกหลงฤดูพี่น้อง นี่ยายสิเข้าบ้านกันเด้อ คืนค่ำแล้วล่ะ